ตำรวจรวบสองผัวเมียตระเวนลักทรัพย์ตามหมู่บ้านรวมถึงบ้านพระเอกดัง บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ที่เคยเข้าไปแจ้งความที่สน.พหลโยธินเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาเนื่องจากถูกโจรงัดบ้านขโมยทรัพย์สินซึ่งเป็นโมเดลหมีและของเล่นสะสมจำนวนหลายรายการรวมมูลค่า 150,000 บาทล่าสุดวันนี้ 11 มกราคม 2564 บอย ปกรณ์ ได้เดินทางมาร่วมฟังคำแถลงของกองบังคับการปราบปราม กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยเจ้าตัวบอกว่าตนไม่เคยโพสต์ของเล่นในส่วนที่ถูกขโมยลงโซเชียล จึงไม่ได้เป็นการล่อตาเล่อใจแน่นอน เพราะของยังอยู่ในกล่องคิดว่าคนร้ายคงสุ่มเปิดกล่องชิ้นไหนเบาก็เอาไป เพราะตรงพื้นที่เกิดเหตุชิ้นไหนที่หนักจะไม่เอาไปนอกจากนี้ยังบอกว่าทรัพย์สินได้คืนมาครบมูลค่ารวม 150,000 บาท แต่มีของส่วนที่โจรไม่ได้เอาไปแต่ทำเสียหายอยู่ที่บ้านก็เยอะ